ป้ายยาถังขยะอัตโนมัติที่ใช้แล้วชอบมากคนตัวเนี้ยเขาเป็นถังขยะอัตโนมัติของ
ทุก
Joy Boss ถ้าพูดถึงถังขยะอัตโนมัติเนี่ยหลายๆคนก็จะนึกถึงถังขยะที่มีระบบเซ็นเซอร์เปิดปิดฝาอัตโนมัติใช่ค่ะ
ค่ะ มัด
เจ้าตัวนี้ก็มีแต่เขามีฟังก์ชันที่เด็ดกว่านั้น แต่อย่างหนึ่งเลยที่เหมียวชอบมากๆทุกคนดูตรงนี้ปกติถังขยะอัตโนมัติทั่วไปเนี่ยจะต้องมีกรอบรองฝา
Wow. ค่ะ
ซึ่งเวลาที่เราจะเปลี่ยนถุงขยะใหม่เนี่ยเราต้องหยิบกรอบรองฝาออกก่อนบางครั้งมันทำให้มือเลอะ
ซึ่ง
แต่ตัวนี้เขาออกแบบมาให้ฝากับตัวถังเนี่ยรับกันเลยไม่มีกรอบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมือเลอะแล้วค่ะ และฟังก์ชันเด็ดๆที่เหมียวพูดถึงมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนปกติเวลาที่เราเอาถุงขยะไปใส่ในถังเนี่ยเราก็ต้องกดไล่ลมให้เข้ารูปเข้าทรงใช่ไหมคะ
ค่ะ ปก
เสียเวลามากๆเลยตัวนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ
แต่
เพราะว่าเขามีระบบดูดถุงขยะอัตโนมัติมาให้เลยเราเอาถุงใส่ลงไปแล้วเก็บปากถุงให้เรียบร้อย
แค่
หลังจากนั้นให้เอาฝามาครอบตัวเครื่องก็จะดูดถุงขยะให้เราแบบนี้เลยค่ะทุกคน ไม่ต้องมานั่งจัดระเบียบให้เสียเวลาแล้วนะทุกคนและอย่างหนึ่งนะคะ
ไม่ ทุก
ที่เหมียวชอบมากๆเลยเหมือนกันก็คือตัวเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยทำงานไวมากๆเอามือปัดผ่านฝาก็เปิดทันทีไม่มีหน่วงเลยภายใน
แค่ แล้ว
หก วินาทีฝาก็จะปิดเองอัตโนมัติเลยค่ะ ถ้าวันไหนเดินเดินอยู่ขี้เกียจก้มก็สามารถใช้เข่าเปิดฝาถังได้แบบนี้เลยค่ะสะดวกมาก
แต่ ค่ะ
ใครอยากตามพิกัดเหมียวแปะไว้ให้ที่เดิมแล้วนะคะ